โอ้ หวัดดีครับ บ่าวยาวสาวสี หวัดดีครับ โอ้ มื้อนี้สาวสีได้เห็ดมาฝากย่า มื้อนี้สาวสีมาเล่นบ้านย่า หันมาดู
แกงเห็ด แกงเห็ดกับตำแจ่วพริกดิบ
ฮะ
แกงเห็ดกับตำแจ่วพริกดิบ
โอ้ ตอนที่ลุกขึ้นไปไต่บ่ ลุกขึ้นไปเก็บ
เก็บเอาในกะต่า
เก็บเอาในกะต่า เขาเจ้าเก็บมาเนาะ นะ โอ้ มื้อแลงสิแกงให้ย่า ให้ย่าแกงสู่กินติ
บ่ได้แกงสู่ย่ากินเด้
เออ
ให้ย่าแกงกิน
โอ้ วันสิฝีมือว่าซั่นเด้อ บ่แม่นตัวนี้ อันนี้เฮ็ดหยังอีกนี่บาดนี้
หมักไก่
โอ้ หมักไก่ให้หลานเนาะ
ค่ะ
ไหน
ผม
ให้หมักไก่ว่าขี้ดื้อ มึงย่าสาวสีสิมาแกงเห็ดแซ่บๆสู่กินบัด
ล้างมาสองน้ำแล้ว
ล้างอีกคนแทนไม่เหีย
คือบ่มีน้ำบาดนี้แม่ สูตรย่าอีสี <laughs> แกงเห็ดป่า เห็ดหยังก่อนี่แม่ เห็ดดิน เห็ดละโงก เห็ดหน้าแหล่พร้อม โอ้ กินปลาแดกโซยมาแล้ว อันนี้ผักอีตู่ ใส่ผักอีตู่พร้อม สาวสีซื้อมาฝากว่าซั่นเด้ โอ้ สาวสีมาแล้วบัด เฮ็ดเป็นบ่นี่ เบิ่งวิธีย่าเฮ็ดตัวนี้ ฮะ
เออ ถ้าเฮ็ดเป็นมันสิใช้แล้ว ต้องเฮ็ดบ่เป็น
ถ้าเฮ็ดเป็นย่าสิใช้ดุ เต้ โอ้
เห็นบ่หน่วยใหญ่ตัดออก
มีแผนนี่หว่า เต้
เอ้า หัวหินใส่บ่ได้บ่
ได้
บัดนี้สาวสีสิทอดตีนไก่ติบัด
ขึ้นได้ นี่ไง
โอ้ แต่ติดจัดกะติมาเป็นอยู่
อันนี้มันพัง
ไป เปิดเอาเที่ยวต่อไป
เอา
ไอ้ขี้น้ำยิงมันก็มีอยู่นี่ ไปไหน
ใส่ละเทียน
ขี้น้ำยิงเก็บ
สูตรไต้เทียน ติดแก๊สสูตรไต้เทียน
บาดเหนียว สาวสีสิทอดไก่ <laughs> ย่าแกงเห็ด โอ้โห คักเลยดิบัด เด้อ น้ำมาแล้วบัด เห็ดยุบแล้ว ได้พอถ้วยบ่ล่ะวะ
ยุบลงไปได้ถ้วยเดียววะดิ
โอ้ย พอซดสองคำซั่นแล้วนี่ สาวสีเฮ็ด สาวสีเฮ็ดเป็นบ่จั่งซี้ เอ้า เฮ็ดบ่เป็น มีแต่กินเป็น เห็ดอัน เห็ดเฟียงเกิดที่เอามาแกงหลายๆอยู่
ถือไปเขียวๆอยู่เฉย
โอ้ เริ่มเดือดแล้วครับพี่น้อง โอ้ โอ้ สดตำแจ่วแซ่บๆ
สมๆแล้วเนาะ แกงเห็ดแม่เขาก็ใส่ผักติ้ว เขาใส่ผักติ้ว ก็ใส่ผักโม่ง
ต้มอึ่งก็ใส่ผักนี่ ต้มอึ่งแม่นบ่นี่ ใส่เบิ่งดู นี่ คุณน่ะ ผักหยังก่อนนี่แม่ ผักติ้วครับ ไว้จะใส่ พอไปแล้ว พอแล้วบ่นี่ โอ้ ไว้จะใส่แกงเห็ด เห็ดฟดเหรอ บัดนี้ บ้านคือเป็นตาไฟแฮงแท้ล่ะ เออ สาวสีทอดไก่ ไก่แล้ว กินข้าวแลง สาวสีนอนเฮือนย่ามื้อนี้ กินข้าวแลงนำย่า แล้วเวียก 3 มื้อว่าซั่น ว่าง 3 มื้อว่าซั่น
ก่อนเห็ดออก
ก่อนเห็ดจะ ก่อนสิไปลุย เห็ดเฟียงนะครับผม เลี้ยงแล้ว ไก่ได้ไปนี่ ใส่ผัก งึบ ต้มให้มันโดนๆเลยบ่
เออ แกงรสเติมได้แล้วเนาะ
อันนี้เมนูของสาวสี
ไก่
ทอดไก่สาวสี
กินนมอีก
โอ้ คือเป็นสีใหม่ๆเนาะ สาวสีเนาะ ยืนเฝ้าอยู่ก็อย่าให้มันไหม้เด้อ โอ้ เป็นผู้คุม <laughs> อันนี้อันลูกมือ เริ่มเหลืองละ กระทะนี่มันบางเด้นี่ กระทะนี่มันบาง ฮ้อนไว โอ้ บาดนี้ ขั้นตอนใส่ผักแล้วบาด ผักอีตู่ก่อนบ่ แล้วผักนั้นลงไปหั่น ปิดแก๊สเรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟ โอ้ หอมหอมหอม พุ้น ของสาวสีมันสิไหม้พุ้นน่ะ ว่าแล้ววะ
แล้ว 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 อุ้ย
โอ้ กรอบนอกนุ่มในตัวนี้ของสาวสี
เอาจักอันนะนี่ เอาจักอัน
โอ้ ไหนมึงดูบาดนี่ จัดเสิร์ฟ จัดเสิร์ฟ โอ้ หาพาข้าวครับ สาวสีหาพาข้าวแล้ว แต่ว่าย่านี่ตำแจ่วบ่แม่ โอ้ แจ่วพริกดิบ ประตูก็มาสดเบิ่งดู สดเบิ่งดูตัว
กินไปเดี๋ยวนี้มันฮ้อน มันเรื่องเห็ดโขม
ฮ้อนดิ ต้ม
กินเห็ดละโงกแม่นจ้ะ เห็ดละโงกขาว นั่นก็ใหญ่
สิบ่แม่นอัน
มาแล้วแจ่วบัดนี้ มา พุ้นน่ะ โอ้
ลูกก็ได้บอกเจ้าว่าสั่นมาเอา
จะแซ่บแต่ว่านะ โอ้ บาดนี้เอา สาวสีเป็นได้กินข้าวเฮียนไง ท่านได้กินอยู่ติ
ถ้าก่อนขอเด็กหน่อย
ครับ โอ้
ไอ้มันนั่ง
บ่าวยาวขออยากกินข้าวกันเด้อครับ บาดนี้เอา ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตามเด้อครับเด้อ บาดนี้เอา
คือไปดูแล้วก็ความ
<laughs> ตัวป่วน ตัวป่วน
ไอ้มันนั่งเถียง
บ่าวยาวสาวสี